สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับครูเอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านสระอะกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกอ่านที่คุณครูให้มาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ชอ อะ ชะ ชะ นี อีกครั้งนะคะ ชอ อะ ชะ ชะ นี จอ อะ จะ ชะ นี จะ มา หา ตา สี อีกครั้งนะคะ จอ อะ จะ ชะ นี จะ มา หา ตา สี ปอ อะ ปะ ชะ นี มา ปะ ผี อีกครั้งนะคะ ปอ อะ ปะ ชะ นี มา ปะ ผี จอ อะ จะ ชะ นี จะ ตี ผี อีกครั้งนะคะ จอ อะ จะ ชะ นี จะ ตี ผี ทอ อะ ทะ ชะ นี ปะ ทะ ผี อีกครั้งนะคะ ทอ อะ ทะ ชะ นี ปะ ทะ ผี กอ อะ กะ ตา สี ดู ผี กะ ชะ นี อีกครั้งนะคะ กอ อะ กะ ตา สี ดู ผี กะ ชะ นี เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูแล้ว อย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ